บ
สวัสดีครับซูเปอร์แบงค์ พรฉิมพลีครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
122 ปอนด์ครับ
122 ปอนด์เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็ ขาดครับ
ก็มาสบายๆเลยเนาะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พรฉิมพลีพัทยาครับ
ก็ความผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่นู่น
ก็มีพี่ๆในค่ายแบบเจ้าฉลามหนุมาน
ก็ที่ชกไปแล้วก็ช่วยกันเนาะเก็บตัวมารวมๆกี่วัน
ใช่ครับ ก็ เดือนอยู่ครับ
เดือนอยู่นะแล้วน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ใช่ครับ
หรือว่าไปปล่อยมาเลย
ก็ไม่ปล่อยครับลดมาอยู่ครับ2 โล
ลด
3 โล
ก็ลดมานิดหน่อยนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครนะ
ครับ ปั้นทองครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหมเนี่ย
ก็ดูดูผ่านๆอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีแข้งอยู่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็คิดว่าน่าจะเดินอยู่ครับ เพราะเขาเป็นสไตล์แบบตั้งรับถอยเตะ
จังหวะฝีมือนะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องชิงเดินเลย
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ลุมพินีครับแฟร์เทคไป
3 ยกใช่ไหมเป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกมาแล้ว5 ยกจำได้ไหม
ก็จำได้อยู่ครับ
เรื่องไงเจอใครไว้
เจอกับ อะไรนะ
5 ยกชกไว้ที่ไหนนะ
ชกไปที่อตกครับ
อ๋อที่อตก.นู่นเลย
ใช่ครับ แต่นานแล้วครับ
ก็ ชนะมาแต่5 ยกนี่นานยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วแล้ว ช่วงหลังนี่ชกแต่3 ยกเลย
ใช่ครับ
โอ้แล้วยังไงยก4 ยก 5จะไหวไหมเนี่ย
ลองดูครับ
โอเค
กลับมารอบแรก
ครับอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ 19ครับ
คนจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
57 58
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
บูเดินใส่ครับ
แต่ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
162ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณ 70-80 กว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
พี่น้องชาวชลบุรี หรือพัทยาครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ นะ